คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของซองแดงปริศนาที่ตกอยู่ที่พื้นไหม ซองแดงที่อาจนำพาให้คุณต้องไปแต่งงานกับผี
ซองสีแดงที่หล่นตามพื้นนี้นะครับคือพิธีต้องห้ามของทางไต้หวันที่เขาจะเรียกกันว่าพิธีแต่งงานกับผีเขาจะนำเล็บเส้นผมนำไปใส่ไว้ในซองสีแดงหากใครได้เผลอหยิบขึ้นมาเนี่ยจะต้องแต่งงานกับผีถ้าคุณไม่อยากแต่งงานกับผีอย่าหยิบซองนั้นเด็ดขาด
ซองอะไรวะ อังเปา
นั่น พึ่งเตือนแมปแมป
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนว่าโชคชะตาบังคับให้เราต้องมาแต่งงานกับติตีอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นชุดที่อาติติออกแบบเองเลยนะ
วางคาไว้งี้เลยเหรอครับเดี๋ยวคืนนี้ผมก็กิ้งทับหรอก
ผัวเมียกันต้องทับกันได้เป็นเรื่องธรรมดา
เหมือนโดนบังคับมาให้มามาอยู่ด้วยกัน
ไฮคุณสามี
พอเราเป็นคนเขาเป็นผีอ่ะไอ้ติตีมันก็จะมีความแกล้งเราตลอดเวลา
เฮีย ผีชัตเตอร์
คือไม่รู้เหมือนกันว่าบิวกินพูดเรื่องอะไรแต่ว่าพี่ไม่เคยแกล้งเขาเลย
ปังปัง
ด้วยความที่แบบเถือไพ่เหนือกว่าอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องยอมบ้างเราก็ต้องมีแบบกัดแซะมันกลับบ้างเอาคืนมันบ้าง
ของโปรดฉันเลยอะ
สมหน้าเป็นผี กินผัดไทยไม่ได้
คือตีตีเนี่ยเป็นผีที่ที่ตายไปแล้วครับผมจากอุบัติเหตุที่เขาไม่ยอมไปเกิดสักทีเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าปมในใจเขาเนี่ยยังไม่ได้เกิดการคลี่คลาย
มีอะไรค้างคาใจรีบๆบอกมาจะได้ไปเกิดเกิดสักที
พี่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรเงี้ยที่ทำให้เขาหยิบซองนั้นขึ้นมาแล้วสุดท้ายต้องมาแก้ปมให้เราได้ไปเกิด
แต่งกับมึงแล้วทำไมยังไม่เลิกสวยวะ
ก็ใครใช้ให้แกไปหยิบซองเองอ่ะ
หยิบซองอ่ะ
ลองดีกับซองแดงจนต้องเข้างานวิวากับผี แล้วเจ้าบ่าวเม่นจะหาทางส่งตีตีให้ไปเกิดได้หรือไม่ ติดตามได้ใน ซองแดงแต่งผี ยี่สิบ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์